รถใหม่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วดูดิ แทบไม่มีตำหนิใดๆนะครับ สีสวยจัดๆเลยอ่ะเปิดแง้มๆดูข้างในนิดนึง ไม่เท่าไหร่คันนี้ อ๋อไม่60,000โล คือใหม่จัดเลยนะเนี่ย ดูล้อก็คุ้มแล้วนะ ดูสิฮะ เป็นไง ดูอีกที แม็กยางคือใหม่จัดๆ รถโคตรใหม่อ่ะคันนี้ดูดิข้างในดูสีนะครับดูข้างใน ไงฮะ โอ้โหใหม่จริงเลยจริงครับผม น่าจะใช้งานมาน้อยเดี๋ยวดูก่อนเท่าไหร่เนี่ย 80,000 โล สวัสดีทุกท่านด้วยครับก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับกับช่องตำรารถนะครับสำหรับสถานที่ตรงนี้นะต้องบอกว่าไม่ได้มานานมากนะครับพอดีทางเจ้าของนะครับติดต่อมากับทางช่องตำรารถนะครับให้ช่วยมารีวิวให้หน่อยนะครับเนื่องจากมีการปรับราคาลงนะครับเพราะว่ารถเนี่ยมันค้างจากปีที่แล้วนะเมื่อช่วงประมาณปลายปีนะครับพอต้นปีมานะครับข้ามมาแค่เดือน2เดือนนะครับก็ปรับราคาลงมาเยอะมากๆนะครับเรียกว่าอย่างต่ำๆนะ 4-5 หมื่นนะครับปรับหมดเลยแล้วได้ปีใหม่ๆรถสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะดูสิ ไงฮะ นี่ครับ คือต้องใช้คำว่ารถใหม่ปรับราคาลงคือเยอะนะฮะสำหรับทางด้านนี้นะสำหรับสถานที่ตรงนี้นะครับค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับใครที่มองหารถสเปคประมาณนี้นะครับปีค่อนข้างใหม่หน่อยนะครับก็10กว่าๆขึ้นไป นะครับก็เยอะเลยนะครับน่าจะครบเกือบทุกยี่ห้อนะครับเนี่ยฮะนิสสันอีซูซุมิซู นะครับมาสด้าโตโยต้านะครับรวมไปถึงพวกฟอร์ดต่างๆนะครับ ทั้งตัวสูงตัวเตี้ยเยอะจัดเลยนะครับอย่างทางด้านหลังนะครับก็มีเชฟโรเลตด้วยนะครับนี่ฮะอย่างเงี้ยแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับนี่ เฟกแคปตัวนี้นะครับ นี่ฮะที่เคยทำคลิปรีวิวไปนะครับคุ้มนะคันนี้รถสวยมากๆนะครับ น็อตไม่มีขยับนี่ฮะล้อยาง คือครบจัดเลยอะคันนี้นะฮะใครที่สนใจอยู่นะครับรถกระบะงบแสนกว่าบาทที่เคยคุยกันไว้นะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับอย่างเชฟโรเลตนะครับนี่ฮะประมาณนี้ สวยนะครับคันนี้ แล้วก็นี่อีกคันหนึ่งนะครับแต่คันนี้ก็จะใหม่หน่อย นี่ครับ4ประตูนะครับเป็นตัวยกสูง แล้วก็มีหัวเดี่ยวนะครับที่ถามกันเข้ามานะครับอย่างคันนี้นะครบๆนะครับแม็กคอกเพลาลอยนะครับ ล้อแบบนี้ยางแบบนี้สวยจริงอะไรจริงนะคันนี้นี่ แม่ ดูสิครับภายในโอ้โห โคตรสวยนะครับสำหรับใครที่สอบถามกันเข้ามานะก่อนหน้านี้นะ รถคอกหัวเดี่ยวนะครับเนี่ยดูสิ งามจัดนะครับทุกอย่างลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะ ดูฮะเนี่ย อ่ะนี่เป็นไงฮะโอ้โห ไม่รู้จะไปติอะไร รถบางเดิมทั้งคันนะครับ มีคอกแถมให้แล้วด้วยนะครับ นี่ฮะใครสนใจอยู่ผมการันตีให้เลยนะครับ ถูกกว่าตลาดไม่ต่ำกว่า 50,000นะครับ หลังจากที่มีการปรับราคามา นี่ครับโอ้โหสวยจัดนะครับ แล้วได้ตัว 3,000 ด้วยนะครับ เป็นตัวที่แฟนเพจสอบถามเยอะมากๆนะครับสำหรับ D-Max โฉมนี้นะ หัวเดี่ยวนะครับ เครื่อง 3,000 นี่ครับ รถเดิมจริงอะไรจริงนะครับดูดิน่าจะใช้งานมาน้อยจัดๆนะฮะ คือโคตรจะสวยนะฮะไม่รู้จะไปติตรงไหนจริงๆนะอันนี้จากใจนะครับไม่ได้อวยนะ แต่สวยจริง <laughs> ประมาณนี้นี่แล้วก็ข้างๆกันก็พวกมิซูนะครับสำหรับแฟนเพจท่านใดที่เคยสอบถามแบรนด์รองนะอย่างมิซูเข้ามา อยู่นี่ก็เยอะนะครับ ปรับราคาลงไม่น่าจะหลุด 70,000นะจากที่ผมสอบถามนะพวกแก๊งมิซูนะมาด้าอะไรพวกนี้นะฮะปรับราคาลงมาเยอะเนี่ยครับอย่างคันนี้นะครับ Mazda PT 50 4 ประตูนะครับในโฉม Hi-Racer หรือว่าตัวสูงนั่นเองนะครับ คันนี้ปรับลงมานะฮะน่าจะมีเกือบโอ้โหเกือบแสนนะครับหลายหมื่นนะครับสำหรับ BT 50 Pro โฉมนี้นะ นี่ฮะราคาเดิมนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วยังขายกันอยู่ประมาณ 300,000 บวกลบนะสเปคประมาณนี้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ 200,000 กลางๆนะครับ นี่ฮะซื้อได้แล้วดูดิ <laughs> คือผมชอบนะแบรนด์รองนะครับที่สเปคประมาณนี้นะรถใหม่ๆแล้วใช้งานมาน้อยๆนะครับแล้วยิ่งมีการปรับราคาลงมาเนี่ยโอ้โหโคตรน่าซื้อนะครับไฟแนนซ์ยังจัดท่วมๆอยู่นะสำหรับสเปคประมาณนี้นะดู D-Max ไปแล้วนะครับนี่มาดู Revo กันบ้างนะครับคันนี้ 2.8 นะครับโฉมน่าจะ 2020 นะครับแต่ปีน่าจะ 22 นะครับนี่ฮะ Z Edition นะครับมีคอกสแตนเลสให้นะครับ แม็กคอกเพลาลอยครบนะครับโอ้โหดูล้อก็คุ้มแล้วนะ ดูสิฮะเป็นไง ดูอีกที <laughs> แม็กยางคือใหม่จัดๆ รถโคตรใหม่อ่ะคันนี้ดูดิข้างในดูสีนะครับดูข้างใน ไงฮะ โอ้โหใหม่จริงเลยจริงครับผม น่าจะใช้งานมาน้อยเดี๋ยวดูก่อนเท่าไหร่เนี่ย 80,000 โลโอ้โหรถสเปคนี้ ใช้งานแค่ 80,000 โล นะฮะโอ้โหแล้วดูสิ ได้เดิมจัดๆเลยนะครับโอ้โหแล้วแบบ แหนบคอกเพลาลอยจดลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะฮะสเปคนี้ คือถามหากันเยอะจัดๆเลยนะครับก็อยู่ที่ชอบไม่ชอบมากกว่านะกับโตโยต้าแล้วก็ตัวอีซูซุนะครับก็มี2สเปคให้เลือกนะครับทางด้านอีซูซุก็จะเป็นตัวเครื่อง 3,000 นะครับส่วนโตโยต้านะครับก็นี่ฮะเครื่อง 2,800 ตัวนี้เลย สวยจัดนะครับดูดิเม็ดเชื่อมเม็ดอาร์คและสีนี้คือหายากมากนะครับสีเป็นแบบเทาลัมโบเงี้ยนะครับดูสินะเป็นอีกหนึ่งคันนะที่ผมมองว่าค่อนข้างน่าซื้อน่าสนใจเพราะราคาปรับมาแล้วด้วยนะไม่หลุด 50,000 ที่ปรับมานะครับก็ลองสอบถามมันเข้ามาดูนะครับว่าสนใจตัวไหนชอบตัวไหนนะครับผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราคามากนักนะครับเนื่องจากรถมันมีหลายคันผมก็จำไม่ได้เอาตรงๆนะครับมันเยอะจัดเอาเป็นว่าคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันเข้ามาอีกทีหนึ่งดีกว่าว่าสนใจคันไหนสเปคไหนนะครับที่ผมถ่ายอยู่นะฮะแล้วก็ทักเข้ามาถามนะครับแต่ผมให้รายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไททันนะครับ4ประตูปีใหม่ เนี่ยก็ราคาปรับลงมาโหเยอะมากนะครับมีหลายหมื่นอะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับอย่างต่ำๆมี 4-5 หมื่นนะครับ นี่ฮะดูสิหูรถใหม่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วดูดิ แทบไม่มีตำหนิใดๆนะครับสีสวยจัดๆเลยอ่ะเปิดแง้มๆดูข้างในนิดนึง ไม่เท่าไหร่คันนี้ อ๋อไม่60,000 โล คือใหม่จัดเลยนะเนี่ย นี่ฮะไม่60,000นะครับเป็นไงคือต้องเรียนอย่างนี้นะครับก่อนที่ผมจะเข้ามานะครับเจ้าของแจ้งไว้นะครับว่ารถใหม่ๆใหม่น้อยๆเนี่ยเยอะมากนะครับถ้าใครแบบหาอยู่ช่วงนี้ครับไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับที่อยากจะแบบซื้อรถมาใช้งานอะไรเงี้ยนะปีใหม่ๆใหม่น้อยๆเต็มเลยนะครับมาดูคันนี้กันครับ D-Max นะครับในโฉม SX นะครับ คือคันนี้ต้องบอกว่าน่าประทับใจมากๆนะครับรถเขาได้เดิม แล้วต้องบอกว่าน้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่เห็นควันเลยนะ D-Max คันนี้ คือ เดิมทั้งคันจริงๆนะดูสิครับ แต่เสียดายนะมันเป็น SX หรือว่ากระจกมือหมุนนั่นเองนะครับเนี่ย นะฮะแต่รถเขาสวยจริงนะคือได้เดิมมากนะครับเจ้าของดูแลดีจัดๆเลย ดูสิฮะเป็นไงคันนี้เป็นปี 09 นะครับนี่ฮะ ดูนะดูไมล์นะครับ 130,000 โลเท่านั้นเนี่ยฮะไมล์แท้นะใช้งานจริง 130,000 โลนะครับแล้วเครื่องโคตรแน่นนะคันนี้ โอ้โหเสียดายนะมันมีรถจอดขวางนะครับเลยรีวิวอย่างละเอียดให้ดูไม่ได้นะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับผมว่าคันนี้เป็นหนึ่งคันที่คุ้มมากๆนะไฟแนนซ์ยังรับจัดอยู่นะสำหรับใครที่มีงบประมาณแสนกลางๆนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมมองว่าน่าซื้อน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ แม็กไลเนอร์ประมาณนี้นะครับมีมาให้ นะฮะนี่ โอเคครับแสนกลางๆเท่านั้นนะครับน่าจะประมาณสัก 14-15 นะแถวๆนี้นะครับ นี่ฮะ เป็นปี 0910 นะครับโฉมนี้นะฮะต้องบอกว่ารถสวยจริงอะไรจริงนะนี่ครับเพจเดิมโรงงานดูหม้อน้ำสินะครับคานแก้ม ดูนะฮะ โอ้โห ส่วนใหญ่ D-Max โฉมนี้ไม่เคยเจอสภาพสวยขนาดนี้สักทีตั้งแต่รีวิวมานะครับช่วงหลังๆกันนะฮะดูดิเครื่องแห้งๆนะครับ นี่ฝาครอบเครื่องก็อยู่นะครับเจ้าของแกะมาดูแล maintenance ทำความสะอาดเฉยๆนะครับดูนะฮะเป็นไง คือผมว่าคุ้มอะคันนี้นะครับถ้าใครแบบชอบสเปคนี้นะ D-Max งบประมาณแสนกลางๆนะครับก็คันนี้ไม่น่าจะผิดหวังนะครับเครื่องเกียร์แม็กยางครบนะครับ ตามนี้เราใช้งานมาน้อยนะแสนกว่าโลเท่านั้นเองนะครับสำหรับ D-Max คันนี้คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่เด็ดเลยนะฮะสำหรับ Vigo Champ นะครับปี 2012 ตัว E 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับราคาอย่างได้นะฮะสภาพโอ้โหดูดีจัดนะครับแต่เจ้าของแจ้งว่ารถกลับสีมาสินะฮะน่าจะกลับจากสีบอลนะครับมาเป็นสีขาวนะฮะนี่ฮะเพราะว่าสภาพ สีมันเหมือนทำใหม่นะครับแล้วน่าจะตามนั้นนะฮะ เอาเป็นว่าใครรับได้ดีกว่านะครับสำหรับคันนี้แต่ว่าตำหนิไม่มีนะฮะรถใช้งานมาน้อยด้วยคันนี้ เดี๋ยวดูข้างในนิดนึงนะครับโอ้โหไม่แย่นะเดิมโรงงานนะ นี่ครับประมาณนี้ ภายในถือว่าค่อนข้างพร้อมนะสวยอยู่นะครับ 210,000 บาทนะครับคันนี้อ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจแล้วกันหรือว่ารับได้นะครับ เพราะว่ารถกลับสีมานะสำหรับวีโก้แชมป์4ประตูตัวเตี้ยคันนี้ ไม่แย่ต้องบอกว่าไม่แย่จริงๆนะครับแม็กยางพร้อมๆชัดซีสวยนะครับในนอกสวยหมดเลยทั้งคันนะประมาณนี้นะครับ โอ้โห อ่ะ201,000นะครับอยู่ที่พิจารณาแล้วกันอยู่ที่ชอบไม่ชอบนะสำหรับวีโก้แชมป์สเปคประมาณนี้ ย้อนกลับมา 2 คันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo นะครับปี 2018 นะครับแล้วก็ปี 2016 นะฮะสองคันนี้ ราคาอย่างได้นะครับ 275,000 บาท ราคานี้เลยนะครับ จากที่ปรับมานะฮะ อยู่ที่พิจารณาแล้วกันนะครับ เป็นตัวเตี้ยนะฮะนี่ฮะแม็กยางใหม่ๆ คือชอบร้านนี้อย่างหนึ่งนะครับ เขาเปลี่ยนยางเป็นยางใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ คือไม่ต้องห่วงนะว่ายางจะโทรมหรือจะอะไรครับนี่ฮะยางลงดินแม็กเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ยางเพิ่งลงดินด้วยประมาณนี้ โอเคครับ ภายนอกไม่มีตำหนิใดๆนะครับ ภายในก็สวยนะครับคันนี้แอบส่องไปละพักใหญ่ นี่ครับ โอเคเลยแหละนะฮะสำหรับคันนี้ ดูตรงนี้นิดนึงโอเคครับ Open Cab ใช้ได้ครับ ในเดิมนะครับตำหนิเดียวคือเบาะมีรอยขาดเล็กน้อยเท่านั้นนะสำหรับทางด้านแคป ก็ผมถือว่าคุ้มนะ สภาพประมาณนี้นะครับ ราคาที่ปรับมานะฮะที่อื่นปรับหรือยังไม่ทราบนะครับ แต่ตรงนี้เห็นปรับมาแล้วนะครับ ก็ตามนั้นละกันนะครับ ราคา 275,000 บาท อันนี้ก็คือต่อรองกับเขามาแล้วนะครับ จาก 285 นะครับเหลือ 275 อยู่ที่พิจารณาแล้วกันนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าซื้อได้นะครับ สภาพประมาณนี้ ตอนแรกราคานี้ผมเข้าใจว่ารถน่าจะมีตำหนินะครับ แต่จากที่มารีวิวดูนะครับ ไม่มีตำหนิใด ๆ นะครับ คันนี้ก็เช่นกันนะครับ แต่คันนี้ปีต่ำกว่านะครับปี 2016 นะครับ แต่อยู่ในโฉมเดียวกัน ดูแม็กยางสินะครับ ใหม่ทั้งนั้นนะฮะ ตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมอธิบายหรือว่ารีวิวอย่างละเอียดได้ไม่ครบทุกคันนะครับ เนื่องจากจำนวนรถค่อนข้างเยอะนะครับ มีประมาณเกือบ 40 คันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ผ่านตาคันไหนสนใจคันไหนนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมช่วยคุยพูดจาต่อรองนะครับ กับทางเจ้าของรถให้อีกที แล้วก็จะมารีวิวให้ดูอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันประมาณนั้นนะครับ ใครที่สนใจรถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ผมมองว่า ไม่น่าผิดหวังฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กับคลิปนี้เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ